ผมเลยก้าวขึ้นไปบนรถ ยืนงงอยู่ชั่ววินาที ก่อนจะหันไปมองด้านหลัง พวกเขาไม่ได้ตามเข้ามา ช่วงปีที่แล้ว ผมย้ายที่ทำงานข้ามจังหวัด เพื่อรับตำแหน่งสูงกว่าเดิม การย้ายมาที่นี่ ทำให้ผมประสบพบเจอกับเรื่องแปลกประหลาด และต้องเผชิญหน้ากับความกลัวอย่างถึงที่สุด ถนนเส้นหนึ่งที่ผมใช้เป็นทางกลับบ้าน เป็นถนนปกติธรรมดาทั่วไป เมื่อยามกลางวัน แต่พอตกกลางคืน ผมมักจะเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง เป็นรถบัสขนาดเล็กคล้ายกับรถเมล์ มีที่นั่งไม่เกิน ยี่สิบ ที่ น่าจะเป็นรถที่บริษัททัวร์หรือขนส่งใช้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมมันถึงมาจอดอยู่ตรงช่วงเลยทางโค้งเล็กน้อย และจอดอยู่นิ่งๆ ตอนแรกคิดว่ารถเสีย แต่คนที่อยู่ในรถ ก็ไม่ได้ลงมาขอความช่วยเหลือ ผมจึงขับผ่านไปเฉยๆทุกรอบ ช่วงเวลาที่ผมจะเห็นรถมินิบัสคันนี้ก็คือเที่ยงคืนสิบห้านาที ไม่ขาดไม่เกิน และก็มาทุกคืน ราวกับนัดเอาไว้ ส่วนมากจะมีคนอยู่บนรถ สามสี่ คน ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผมไม่เคยเห็นหน้า เห็นแต่เงาจากทางด้านหลังเท่านั้น บนรถก็ไม่ได้เปิดไฟ เมื่อขับผ่านมาแล้ว แค่ไฟท้ายรถของผม มันไม่สว่างมากพอจะทำให้มองเห็นคนที่อยู่ในนั้น แต่ที่แน่ๆ มีคนนั่งอยู่หลังพวงมาลัยตลอด คงจะเป็นคนขับรถคันนี้ หลายครั้งที่ผมอยากลงไปถามว่า ทำไมพวกเขาถึงได้มาจอดอยู่ตรงนี้ แต่ความรู้สึกลึกๆคือผมกลัว ผมจึงได้แต่ขับรถผ่าน และตอบความสงสัยในใจของตัวเอง ว่าเขาคงมารอรับพนักงานบริษัท แต่เมื่อมองไปรอบๆ มันก็ไม่มีโรงงานในรัศมีใกล้ๆ ส่วนโรงงานที่เลิกกะดึก อยู่ห่างออกไปหนึ่งกิโลเมตร มีเหตุผลอะไร ที่รถจะจอดให้พนักงานเดินมาขึ้นไกลถึงขนาดนี้ แม้แต่ในคืนฝนตก ผมก็ยังเจอรถคันนี้จอดอยู่ มันน่ากลัวกว่าช่วงเวลาปกติ ถ้าฝนตกแรงจนมองทางข้างหน้าไม่เห็น จะต้องระวังมาก เพื่อไม่ให้ไปชนท้ายเข้า เวลาขับผ่าน ผมรู้สึกว่าคนที่นั่งอยู่ในนั้น เอาหน้ามาแนบกระจกเพื่อมองดูผม แต่เพราะน้ำฝน ทำให้ภาพที่ผมเห็นผ่านหน้าต่างกระจก บิดเบี้ยวจนน่ากลัว ผมพยายามขอแลกเวรกับพนักงานคนอื่น จะได้ไม่ต้องขับผ่านทางนั้น แต่มีไม่กี่คนที่ยอมแลก และไม่ได้ยอมแลกตลอด ในที่สุดผมก็ทนความสงสัยไม่ไหว ถามถึงรถมินิบัสคันนั้นกับเพื่อนร่วมงาน แต่เรากลับบ้านคนละทางกัน เขาจึงตอบว่าไม่รู้อะไรมากหรอก ถึงอย่างนั้น ตอนที่ผมถาม เขามีสีหน้าไม่ค่อยดีนัก และบอกแค่ว่าอย่าไปยุ่งจะดีกว่า เคยมีคนจอดรถถามคนขับรถ แล้วโดนโมโหใส่ โดนทำร้ายร่างกายด้วย ผมก็ยังแปลกใจว่าทำไมไม่มีใครแจ้งตำรวจ เพื่อนตอบว่าเพราะเขาจอดรถอยู่เฉยๆ จอดริมทาง ไม่ใช่บนถนน ตำรวจจึงไม่ใส่ใจมากนัก ผมก็เพิ่งเคยเจอตำรวจไม่ใส่ใจถึงขนาดนี้นี่แหละ ถ้าเป็นที่เมืองนอก คนขับคงโดนจับปรับ และไล่กลับบ้านไปแล้ว คืนหนึ่งในอีกหลายคืนที่ต้องขับผ่านรถคันนั้น ฝนตกเป็นเทน้ำเทท่า ผมชะลอรถ เมื่อเห็นไฟกระพริบสีแดงจากท้ายรถคันข้างหน้า ตอนแรกคิดว่าเป็นของมินิบัส พอขับเข้าไปใกล้ๆ ถึงได้รู้ว่าไม่ใช่ รถยนต์จอดต่อจากรถมินิบัส ไม่มีใครอยู่บนรถ ผมขับเลยมาอีกเล็กน้อย เผื่อเจ้าของรถยนต์จะขึ้นไปบนรถบัส แล้วต้องการความช่วยเหลือเพิ่ม แต่ก็ไม่มีใครอยู่ดี ผมลังเลใจว่าควรจะโทรแจ้งตำรวจหรือเปล่า สุดท้ายผมจึงตัดสินใจโทร เพราะเป็นคืนฝนตก เกิดอุบัติเหตุทั่วไปหมด ทำให้โทรติดช้า และผมก็ไม่ได้อยู่รอด้วย ผมเหนื่อยกับงานมาก และทำหน้าที่ที่ต้องทำไปแล้ว ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไป เช้าวันต่อมา ผมได้ยินข่าวในทีวี ว่าชายเจ้าของรถยนต์คันหนึ่ง หัวใจวายตายอยู่ข้างทาง มือข้างหนึ่งกำสร้อยทองเอาไว้ สถานที่ตายห่างออกมาจากจุดที่จอดรถทิ้งไว้พอสมควร ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเพราะอะไร เจ้าของรถจึงลงจากรถในเวลาดึกดื่น ไม่ใช่การปล้นชิงทรัพย์ แต่เรื่องบังเอิญก็คือ คนที่ประสบเหตุ ก็คือเจ้าของรถที่ผมแจ้งเหตุเมื่อคืนนี้ ความตายใกล้ตัวผมมากกว่าที่คิด ผมหาดูข่าวจากหลายสถานีโทรทัศน์ แต่ไม่มีช่องไหนพูดถึงเรื่องมินิบัสที่อยู่ในที่เกิดเหตุเลย หรือไม่อย่างนั้น ตำรวจก็ต้องการจะสอบสวนเงียบๆ จึงไม่เปิดเผยรายละเอียดในเรื่องนี้ แต่มีเรื่องน่ากลัวอยู่เรื่องหนึ่ง ระหว่างค้นหาข่าวไปเรื่อย ผมเจอสิ่งที่คนในเน็ตพูดกัน ถึงอุบัติเหตุตรงนั้น นับเป็นรายที่ห้าของปีแล้ว และก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ติดต่อกันมาหลายปี ไม่แน่ว่าที่ตรงนั้นอาจจะมีอาถรรพ์บางอย่าง มีการนิมนต์พระไปประพรมน้ำมนต์และปัดเป่าสิ่งไม่ดีด้วย ค่อนข้างจะเป็นข่าวใหญ่โต และเป็นที่สนใจของผู้คนมากมาย ยิ่งเพิ่มความกลัวของผม เมื่อต้องผ่านเส้นทางสายนั้นทุกค่ำคืน ผมแค่หวังว่าจะไม่เจอรถของใครจอดต่อท้ายมินิบัสคันนั้นอีก แต่แล้วมันก็มาถึงวันที่ผมต้องเป็นคนที่จอดรถซะเอง ผู้ชายคนหนึ่งยืนโบกรถอยู่ตรงจุดนั้นพอดี ผมขับเข้าไปใกล้ๆ ถึงได้เห็นว่าเขาแต่งตัวเหมือนพนักงานขับรถ ใส่เสื้อสีฟ้า กางเกงขายาวสุภาพมาก เขายกมือขึ้นลงโบกเป็นจังหวะช้าๆ ท่ามกลางสายฝน ผมเพ่งมองผ่านที่ปัดน้ำฝน เห็นคนอีกสองสามคนเดินลงมาจากรถ ยืนอยู่หลังชายที่เป็นคนขับ พวกเขายกมือโบกรถเป็นจังหวะเดียวกัน ตอนแรกผมเต็มใจจะช่วย แต่มันมีแวบหนึ่งที่คิดว่าพวกเขาดูไร้ชีวิตชีวาแบบแปลกๆ แต่ก็คิดขึ้นมาว่าถ้าไม่ช่วย ผมคงจะเป็นคนที่ใจร้ายมาก ผมชะลอรถ แต่ยังไม่ได้ลงไป เพียงแค่ลดกระจกลง ถามว่าเขาต้องการให้ช่วยอะไร ใบหน้าของเขาซีดเผือด ซีดมากๆ น่าจะเพราะตากฝนนาน ข้างนอกหนาวมากด้วย เขาบอกว่าอยากฝากผู้โดยสารไปด้วย ซึ่งก็คือผู้หญิงสองคน และผู้ชายอีกหนึ่งคน ซึ่งอยู่ด้านหลังนั่นเอง ผมถามต่อว่าไปไหน เขาตอบแค่ว่ากลับบ้าน บ้านไปทางนี้ ผมคิดว่ามันคงเป็นทางผ่านนั่นแหละ พยายามนึกว่าตลอดเส้นทางนี้ มีบ้านคนอยู่ตรงไหนบ้าง ก็นึกออกอยู่หลายหลังเหมือนกัน ทุกคนคงจะอยู่แถวนั้น ความจริงผมอยากถามมากกว่านี้ แต่ด้วยความที่ฝนมันตก ยืนคุยกันไม่สะดวก แล้วเขาก็เอาแต่ถามย้ำว่า ไปด้วยได้ไหม ไม่สนใจอย่างอื่นเลย ผมกำลังจะตอบว่าไปได้ แต่ก็มีรถขับมาด้วยความเร็วสูง บีบแตรเสียงดังลั่น และพุ่งเข้าหาโดยไม่ชะลอ ผมจึงต้องรีบออกรถเพื่อป้องกันไม่ให้รถคันนั้นชนท้าย หันกลับไปมองอีกที รถคันนั้นเบรกจนฉลับลงไปข้างทาง เกือบชนมินิบัสอีกทอด แล้วคนขับกับผู้โดยสารที่เคยยืนขอความช่วยเหลือผม ก็หันไปขอความช่วยเหลือรถคันนั้นแทน ผมวางใจว่ามีคนมารับช่วงต่อแล้วก็ดี ผมจึงขับรถกลับบ้านนอน เช้าของอีกวัน มีข่าวว่าชายคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุ หัวใจวายตายริมถนน ห่างจากจุดที่รถจอดไปหลายร้อยเมตร ตำรวจยังไม่ทราบสาเหตุ ว่าทำไมคนขับจึงทิ้งรถลงไปเดินบนถนน และจุดที่ว่านั้น ก็อยู่ไม่ไกลจากจุดที่รถมินิบัสจอด เวลาที่คาดว่าเสียชีวิตก็คือ เที่ยงคืนยี่สิบห้านาที เพียงสิบนาทีหลังจากผมขับออกมา ทำไมผู้ตายถึงจอดรถตรงนั้นนานถึงสิบนาที และทำไมเหตุการณ์มันเหมือนศพก่อนหน้าเมื่อเดือนที่แล้วเลย การไม่พูดถึงรถมินิบัส สร้างความงุนงงให้ผมมากในเวลานั้น หรือความจริงแล้ว พวกเขาขับรถออกมาก่อนจะเกิดเหตุเช่นกัน ตำรวจเลยไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ในเหตุการณ์ ข้อสันนิษฐานนี้เป็นไปได้มากที่สุด ผมจึงเชื่อตามนั้น ผมเองก็ไม่เคยผ่านตรงนั้นหลังเที่ยงคืนสิบห้านาที บางทีคนขับอาจพาผู้โดยสารขับออกไป ตอนเที่ยงคืนยี่สิบก็ได้ ใครจะไปรู้ หลังจากอุบัติเหตุครั้งล่าสุด ได้มีการนิมนต์พระมาสวดอีกครั้ง แต่ผมคิดว่าคงไม่ช่วยอะไรมาก เพราะถ้ามันได้ผล ก็คงไม่มีศพสอง ศพสามตามมาตั้งหลายปีก่อน เพื่อนที่ทำงานก็เอาแต่ย้ำว่า อย่าลงจากรถเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเจออะไร หรือเจอใครก็ตาม ถ้าผมไม่อยากเป็นศพต่อไป หรือทางที่ดีไม่ต้องขับไปทางนั้นเลย แต่ผมไม่อยากขับอ้อมไปทางอื่น จึงอาศัยว่าขับช้าเอาไว้ก่อนเพื่อความชัวร์ หลายคืนหลังจากนั้น รถยังจอดอยู่ที่เดิม แต่พวกเขาไม่ได้ลงมาขอความช่วยเหลือ ผมยังคงเห็นเงาคน สามสี่ คนนั่งอยู่ในนั้น ตำแหน่งเดิมไม่ผิดเพี้ยน คนหนึ่งเอาหน้าแนบกระจกมองผม ชั่วแวบหนึ่ง ผมมองว่าเขามีเลือดไหลย้อยจากหน้าผาก แต่ผมน่าจะตาฝาดมากกว่า เวลาล่วงไปเป็นเดือน ผมเริ่มไม่ใส่ใจรถคันนั้น มีครั้งหนึ่งผมเห็นผู้หญิงเดินขึ้นรถ เลยเดาว่าเขาน่าจะมาจอดรอผู้หญิงคนนี้นั่นแหละ ผมเลยหายสงสัย และไม่เซ้าซี้ถามใครเรื่องนี้อีก กระทั่งผมเจอพวกเขาโบกรถอยู่ข้างถนนในคืนฝนตก เหมือนที่เคยทำมาแล้ว ทุกคนขยับมือขึ้นลงพร้อมกัน ดูไร้ชีวิตชีวา ซีดเซียว จนผมอยากช่วยให้ทุกคนได้กลับบ้านพักผ่อนสักที ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมถึงได้เกิดปัญหาต้องมายืนโบกรถอยู่บ่อยๆ ผมจอดรถ คิดว่าเขาคงจะขอติดรถไปด้วย แต่คราวนี้คนขับบอกว่ารถเสีย ไปดูให้หน่อยได้ไหม ผมเองรู้สึกแปลกใจ พวกเขามีกันตั้งหลายคน ไม่มีใครดูเครื่องยนต์เป็นเลย สมัยนั้นทุกคนก็มีโทรศัพท์กันหมดแล้ว ทำไมไม่โทรเรียกช่าง หรือเพราะว่าฝนตก ไม่กล้าใช้โทรศัพท์ แต่ด้วยความเป็นคนไม่คิดมาก ชอบช่วยเหลือคนอื่น และลืมคำเตือนของเพื่อน ผมจึงลงรถไปช่วยพวกเขา พร้อมไฟฉายหนึ่งกระบอก ผมเปิดกระโปรงรถเป็นอย่างแรก ขณะที่พวกเขาทั้งสี่ยืนมองอยู่ด้านหลัง ผมเกิดขนลุกขึ้นมาอย่างไร้สาเหตุ อาจเพราะสายตาทุกคนก็เป็นได้ ดวงตาไร้แวว มองผมอย่างที่ๆ เมื่อผมเปิดฝากระโปรงขึ้นมา มันน่าแปลกมาก เครื่องยนต์หลายชิ้นพังเสียหาย เหมือนไปเกิดอุบัติเหตุมา คนขับรถบอกให้ผมขึ้นไปดูด้านในรถ ผมลังเล เริ่มกลัวขึ้นมาแล้ว เขาพูดย้ำอีกว่าให้ขึ้นไปบนรถ ตอนนั้นผมอยากจะไปจากตรงนี้เต็มที เลยคิดว่าทำให้เสร็จๆจะได้ไปสักที ผมเลยก้าวขึ้นไปบนรถ ยืนงงอยู่ชั่ววินาที ก่อนจะหันไปมองด้านหลัง พวกเขาไม่ได้ตามเข้ามา ผมเพิ่งสังเกตและเห็นชัดๆว่า ทุกคนแต่งตัวเหมือนวันนั้นเมื่อหลายเดือนก่อน ตอนมายืนขอผมติดรถไปด้วย ถ้ามันแค่คนขับก็ไม่แปลก เขาอาจจะต้องใส่ยูนิฟอร์ม แต่ผู้หญิงผู้ชายสามคนนั้นก็ใส่ชุดเหมือนเดิมกัน ผมกำลังจะอ้าปากพูด ประตูรถดันกระแทกปิดเองเสียงดังปัง ผมตกใจทำไฟฉายร่วงจากมือ ต้องคลานตามไปเก็บมัน ซึ่งกลิ้งไปอยู่ใต้ที่นั่ง ผมคุกเข่าก้มลง กวาดมือไปทั่ว แต่ถูกอะไรบางอย่างกระชากมือเอาไว้ ผมร้องลั่น ผงะถอยหลัง ไฟฉายกลิ้งขลุกๆออกมาจากใต้ที่นั่ง แสงไฟจากไฟฉาย ฉายให้เห็นมือเปื้อนเลือดบนพื้น ไม่ต้องคิดอะไรให้ยุ่งยาก บนรถนี้มีผี ผมวิ่งไปที่ประตู แต่เปิดไม่ออก มันอาจจะเป็นประตูไฟฟ้า ผมจึงเดินไปดูตรงแผงคอนโซลของคนขับ ยังเดินไม่ถึงเลย คนขับโผล่ไปนั่งตรงเบาะตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ ก่อนจะค่อยๆหมุนคอหันมา กระดูกลั่นดังกรอบแกรบ พร้อมรอยยิ้มสยดสยอง ผมคิดว่าตัวเองจะหมดสติตรงนั้นซะแล้ว แต่สัญชาตญาณการเอาตัวรอดยังมีอยู่ ถ้าเปิดประตูไม่ได้ ก็คงต้องออกทางหน้าต่าง ผมหาที่ทุบกระจกที่จะต้องมีในรถทุกคัน ขณะที่ด้านนอก พวกมันยังยืนหัวเราะ หน้าตาบิดเบี้ยวกันอยู่ ในที่สุด ผมก็เจอค้อนเล็ก ผมทุบจนกระจกแตก แล้วกระโดดออกมาแบบไม่คิดชีวิต วิ่งตรงไปที่รถของตัวเอง เคราะห์ซ้ำกรรมซัดมาก รถสตาร์ทไม่ติด ทำยังไงก็ไม่ติด ผีพวกนั้นยืนเรียงหน้ากระดาน ยกมือโบกขึ้นลง ถามซ้ำไปซ้ำมาว่า ไปด้วยได้ไหม ตอนนี้เสื้อผ้าของพวกมันถูกอาบไปด้วยเลือด หน้าตาเละ กระดูกศีรษะยุบไปข้างหนึ่ง แต่แม้จะฝนตกขนาดนั้น ก็ไม่สามารถชะล้างรอยเลือดออกไปได้ ผมโทรให้เพื่อนมารับแบบคนจนตรอก แม้รถจะสตาร์ทไม่ติด แต่ผมจะไม่ลงไปเด็ดขาด พอเพื่อนรับสายแล้วฟังผมเล่าแบบตะกุกตะกัก มันก็ด่ารัวๆที่ผมไม่ยอมเชื่อมัน ดันลงจากรถไปให้ผีหลอกถึงที่ ผมไม่มีเวลาจะเถียง บอกแค่ว่าให้รีบมา เพื่อนบอกว่าระหว่างรอให้ตั้งสมาธิ และบอกว่าอย่ามายุ่งกัน ไม่งั้นจะแช่งไม่ให้ผุดให้เกิด ไม่ได้เกิดตลอดไป คาถาอะไรของมันก็ไม่รู้ ท่องไปผีอาจจะโกรธจนคอหักได้ แต่มันก็ย้ำให้พูดแบบนี้ไปเลย คำสัญญาว่าจะทำบุญ ไม่ได้ผลกับผีเฮี้ยนพวกนี้หรอก มันกลัวไม่ได้ผุดได้เกิดมากกว่า ผมหลับหูหลับตาพูดซ้ำไปซ้ำมา เหมือนดวงผมยังแข็งอยู่ มีรถคันหนึ่งขับมาถึงจอดต่อท้าย ไม่ใช่รถเพื่อนผม เพราะมันเพิ่งออกจากบ้าน เป็นพลเมืองดีที่เห็นผมจอดรถไว้ข้างทาง แล้วเกิดเป็นห่วงขึ้นมา พวกมันจึงหายไปราวกับไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน พอเขาเห็นผมหน้าซีด ท่าทางเหมือนคนจะหมดสติ เขาไม่ถามอะไร รีบพาผมขึ้นรถของเขาทันที ผมถึงได้รวบรวมคำพูด บอกไปว่าเดี๋ยวเพื่อนก็มารับแล้ว เขาก็ใจดี บอกว่าจะอยู่เป็นเพื่อน พอเพื่อนผมมาถึง เราขับรถไปเรื่อยๆ จนเจอปั๊ม แวะคุยกันนิดหน่อย ผมถามพี่พลเมืองดีว่า เห็นรถมินิบัสไหม เขาตอบว่าไม่เห็น เราไม่พูดอะไรกันต่อ ต่างมองตาแบบเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ผมขอบคุณเขา แล้วพากันกลับบ้านกับเพื่อน เมื่อมาถึงบ้าน และแวดล้อมไปด้วยพระพุทธรูป ผมก็เสิร์ชหาข้อมูล จนไปเจอกับข่าวเก่าว่า เคยมีรถมินิบัสประสบอุบัติเหตุ อยู่ที่บริเวณนั้น ระหว่างเดินทางกลับจากต่างจังหวัด สี่คนรอดมาได้ โดยทิ้งผู้โดยสารอีกสี่คนให้นอนตายอยู่ตรงนั้น ทั้งที่มีโอกาสจะช่วยเหลือ แต่ก็ไม่ช่วย แล้วยังมีชายคนหนึ่ง ขโมยทรัพย์สินหลายชิ้นไปจากศพด้วย แต่ผ่านไปแค่คืนเดียว ก่อนตำรวจจะทันได้สอบสวนซะอีก เขาก็ตายเพราะหัวใจวายปริศนา โดยที่มือยังกำของมีค่าที่ขโมยจากศพไว้ เลื่อนอ่านจนจบ เพิ่งสังเกตว่าวันครบรอบการเกิดอุบัติเหตุ ก็คือคืนนี้พอดีพอดี พวกมันถึงได้เฮี้ยนน่าดู มีคนมากมายพูดถึงเรื่องรถบัสเที่ยงคืนนี้ มีอีกหลายคนยืนยันว่าเคยเห็นบ่อยๆ แต่ไม่มีใครทำอะไรได้ และไม่กล้าเล่ากันแบบโจ่งแจ้ง โดยส่วนมากแล้วไม่มีใครลงจากรถ ใครที่ลงไปมักจะเจอจุดจบไม่สวยงาม มีความเชื่อกันว่า คนที่ถูกหลอกน่าจะวิ่งหนี แต่โดนหลอกอย่างหนัก จนถึงขนาดหัวใจวายตาย เพราะอะไรต้องหลอกคนที่อยากช่วยเหลือ ผมเองก็รู้สึกสงสัย เพื่อนบอกว่าเพื่อสนองต่อแรงอาฆาต ในการตายอันไม่สงบสุข และหลายครั้งพวกที่ลงไปช่วย เมื่อสอบสวนลึกลงไปแล้ว ส่วนมากจะช่วยเพื่อหวังผล เพราะก่อนตายจะคำของมีค่าเอาไว้ในมือ ของนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหน แต่ทุกคนเชื่อว่าเป็นของคนตาย เอามาล่อหลอกคนเป็น